คือจังมีขี้ เอ้อคือจังมีขี้ ย่านบ่
ครับพยานครับ
บรรยากาศฝนตกลิ้นยามมื้อเช้าครับ ตกเริ่มตกกะตะตีหนึ่งครับ เมื่อคืนนี้บ่าวดมกลับไปหาการกบพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ ท่านเต๋อท่านเรขายมทูตกับมาดินนำสวัสดีครับ ท่านเต๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเขาหน่อยไหม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่น้อง ดีไม่แห้งสบายดีบ่
<laughs> วันนี้เพิ่นก็มาดินนำแต่เช้าครับวันนี้ก็ได้ ขี่จักรยานมา <laughs> มอไซค์ซ่อมไม่ทันแล้ว
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายนำ ฟิตกำลังฟิตครับช่วงนี้กำลังฟิต
รอ มาแบ็ค
กำลังฟิตครับพี่น้องครับ โอ้คือได้เสื้อ รอดอแท้
ทำไมเป็นนักเล่นครับ
<laughs> คือได้เสื้อ
เป็นล่อดอเล่นล่อดอ
รอดอแท้
เล่นดีที่เกียรติซี่ตลอด
<laughs> รอดอ
ล่อดอเล่นดีเกียรติซี่ตลอด
เมื่อคืนไม่ได้ไปการกบติคืนนี้
ไม่ได้ไปแล้
บ่
ว
คือมีไปการกบ
หาเนี่ยนำเรียนนำงาน
บ่ <laughs> คือจังมีขี้เอ้อคือจังมีขี้ ย่านบ่
ครับพยานครับ
โอ้ ท่านเลขายมทูตย่านรถครับพี่น้อง <laughs> เลยพิกาขี่ ได้ไปหาหมอครับ ไปแล้วรีบๆ คือจังมีขี้เอ้อคือจังมีขี้ย่านบ่ โอ้ ท่านเลขายมทูตย่านรถครับพี่น้องเลยพิกาขี่ได้ไปหาหมอครับไปแล้วรีบ
มาเที่ยวไปมาช่วงมาไปสู้น้ำใช่ไหม แล้วนะสู้คนนี้เขาเลยคนมัน มันคุณค่าทางจิตใจ
ก็ค่อยเห็น
เด้อไปมืดไปละ
แต่งตัวล่อเลยครับวันนี้ เลขายมทูตแต่งตัวล่อขนาด
หนาวละ เจริญสมบัติ
<laughs> แต่งตัวล่อครับแต่งตัวล่อ <laughs> พ่อใหญ่มาแต่ไสครับพ่อใหญ่
ไปหลายหม่อง
ฮะไปลายหม่อง
น้ำหม่องก็ไปเจ้า
คือไปลายหม่องเถอะ
ร้านเขาทำเนาน้ำ ชื่อแม่นเด่นเดินไปใส่
คือไปลายหม่องเถอะ
เจ้าร้านเขาทำเนาเรา ไปเสียข้าวปลากินน้ำแม่ตัว
ระวังมันเข่ามือดิ
ปลาตัวใหญ่มันจะอยู่
ระวังมันเข่ามือดิ
นี่
เข่าบ่คือมันออกเด้
ฮะ
มันเข่าบ่คือมันออกเด้
นี่ล่ะ
โอ้ย
แล้ว
เจ้าให้อย่างเจ้า
ไปแล้วป้าคนบ่หันใจไปสวรรค์
ใช่เลย เลขายมทูต
โอ้ยขับรถนั่นบอก
เออ
เลขายมทูตได้นี่
เออ แล้วถ้ามันเล่าไปกับหัว
โทรมาเลย
มันเป็นคนธรรมดาได้เลขายมทูต
เจ้า ไม่ว่าเราขายเจ้ามาเลยนะกินเองก็เจ้าเลย
โอ้ยอันมันบ่พอ ทุกโค้งไป
ยามใจคนไปทุกคนเสียตังค์ช่วยด้วยนี่
บ่ เลี้ยงนี่เด้
ไอ้บางนี่แก้วนึงเว้ย
ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมขอบคุณมากขอบคุณ ทุกท่าน FC ทุกที่ทุก ประเทศทั่วโลกครับพี่น้อง ที่เข้ามาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับกระผมบ่าวดมลูกดก ขอบคุณหลายๆพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับขอให้มีความสุขหลายๆสวัสดีครับ